สวัสดีครับ นี่คือ insight News นนกุลแจงดราม่าออกงานกับคู่จิ้น ไม่สะดวกตอบเรื่องส่วนตัว ขอโทษหากกระทบใคร ต้องยอมรับว่าในช่วงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักต่างวัย นนกุลชานนท์กับนางเอกสาวรุ่นพี่แอฟ ทักษอรกำลังเป็นที่ถูกจับตามองอย่างหนัก ทำให้เมื่อเร็วๆนี้ ที่เจ้าตัวได้มาออกงานกับคู่จิ้นไบร์ท รพีพงษ์เหล่าสื่อมวลชนจึงขอสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ ซึ่งก็ทำเอานนกุลตกใจ ถึงขั้นยกมือไหว้ขอโทษ พร้อมกับบอกว่าเรื่องส่วนตัวขอไว้ก่อน จนบรรดาสื่อถึงกับช็อต feel ไปตามๆกัน ล่าสุดวันที่หนึ่งธันวาคมนนกุลก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดว่า ก็ขอแจ้งนิดหนึ่งที่วันก่อนไม่ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวไปนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรปิดบังอยู่แล้ว เพราะผมไม่มีเหตุผลอะไรต้องปิดบัง เพียงแต่ว่าอย่างที่ทุกคนรู้ แต่ว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่า หน้างานไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัว และไม่ได้มีการแยกให้สัมภาษณ์เดี่ยว เพราะฉะนั้นตอนที่มีพี่ๆมาสัมภาษณ์เรื่องส่วนตัว ผมก็เลยคิดว่างั้นไว้โอกาสหน้าดีกว่าครับ ก็คือวันนี้ครับ และส่วนตัวผมก็มองว่าตอนนั้นพอมันตื่นตระหนก ก็เลยเลือกที่จะใช้คำพูดที่มันซอฟต์ที่สุดสำหรับทุกๆฝ่ายนะครับ เพื่อให้เกียรติสำหรับทุกฝ่าย ก็คือผมพูดว่าสำหรับงานคู่อาจจะขอไม่ให้สัมภาษณ์เดี่ยวนะครับ แต่พอมาคิดทบทวนแล้ว ผมมองว่าอันนั้นก็ไร้เหตุผลจนเกินไป ผมมองว่าถ้าเทียบกับคู่อื่นๆแล้ว สุดท้ายผมมองว่าการสัมภาษณ์คู่ แต่ค่อยแยกเดี่ยว ก็เป็นการให้เกียรติเหมือนกัน เพราะสุดท้ายแล้วตัวผมในอนาคตมองกลับกัน ถ้าคู่ผมไม่ว่าใครก็ตาม เรื่องที่จำเป็นต้องชี้แจงณเวลานั้น ผมก็ยินดีที่ให้เขาชี้แจง โดยที่ผมไม่ได้มองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติอะไร แค่มองว่าประเด็นร้อนตอนนั้น มันจำเป็นต้องชี้แจงแล้วแต่ความจำเป็น จริงๆตัวผมไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเป็นตั้งแต่งานเฟิร์สคอนในเรื่องกลิ่นความรัก ก็จะมีทั้งสัมภาษณ์รวมสัมภาษณ์คู่ แล้วก็มีสัมภาษณ์เดี่ยว ซึ่งผมก็ทำอย่างนี้มานานแล้วเหมือนกัน ผมก็เลยมองว่าตัวผมสะดวกใจ ถ้าเกิดว่าทางงานยินดีจะให้แยกสัมภาษณ์เดี่ยว และถึงตอนนั้นผมก็มองว่าการสัมภาษณ์เดี่ยวก็เป็นเรื่องที่เหมาะสมนะครับ กระแสดราม่าในโซเชียลเห็นผ่านๆครับ แต่เราไม่ได้ไปเห็นรายละเอียดเยอะ จริงๆพี่ก็เห็นผมตั้งแต่ผมพูดสอยังไม่ชัดเนอะ ผมเข้าใจทุกฝ่ายจริงๆ เข้าใจการทำงานของทุกๆคนมากๆนะครับ สุดท้ายผมมองว่าบางทีมันเรื่องนิดเดียว เช่น การสื่อสารผิดพลาดเท่านั้นเองครับ ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว การออกงานคู่ไม่ว่าจะกับใครก็แล้วแต่ การแยกมาสัมภาษณ์ไม่เดียวเป็นเรื่องที่ปกติธรรมดาอยู่แล้วก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนที่เป็นผู้ชมทางบ้านด้วยเข้าใจตรงนี้เหมือนกันครับถามว่ามีผลกระทบอะไรกับเราไหมจริงๆส่วนตัวผมไม่มีนะครับเพียงแต่ว่าผมไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดซึ่งกันและกันทั้งนั้นเลยซึ่งผมมองว่าวงการของเรามันก็มีวิธีการทำงานหลายๆรูปแบบส่วนตัวผมใน part ที่ผมไม่แน่ใจว่าผลกระทบมันรุนแรงแค่ไหนนะครับแต่ถ้ามันเกิดกระทบใครก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยครับผมก็อยากจะเป็นหนึ่งในเสียงที่หลายๆคนเข้าใจมากขึ้นไม่อยากให้มีข้อโต้แย้งหรือตะขิดตะขวงใจ ไม่ว่าจะฝ่ายใดหรือฝ่ายใดก็ตาม อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ